ถ้างั้นตาลกูว่าอย่างงี้ดีกว่ากูว่าเราทำเหมือนกันนี่แหละแต่เราแค่แบบรันยิกกัน2คนอะประมาณนี้
เออ
ก็คือเดินเข้าเดินออกทั้งคู่นี่แหละ
เราว่าแต่เราต้องดูเมนูแล้วหาชื่อเว้ย
โต๊ะทำขนมปัง80 บาทจะสั่งกันไหมจะสั่ง
แต่80แต่ว่าทุนเราเหลือแค่130นะ
งั้นก็ยังงั้นก็เอาเมนูขนมปังออก
อันต้องไปก่อน
เอาขนมปังออกขนมปังออก
ถ้ามีกล่องเพิ่มอ่ะกูว่าตุนแก้วมังกรก็ได้นะถ้าคนสั่งเยอะ
ก็เอาเมนูแก้วมังกรแอดไปใช่ไหม
เออเนี่ยแก้วมังกรเซลล์อยู่ตอนนี้
ดีนะวันนี้ลูกค้ารายใหญ่มานะ
เฮียหง
คือเมนูตามนี้ใช่ไหมวันนี้
โอ้มีเนื้อด้วยอ่ะน่ากินจัง
มีเนื้อ
ตัวขวาเลย
smoke jumbo meat ไอ้ jumbo meat
เดี๋ยววันนี้จะสั่งคริสตัล2เนื้อ2มังกร2
คริสตัล
ถั่ว2กูลาออกเฮีย ขอลาออกแม่เย็ด
ไอ้แซลซอน2
กูลาออกจริงนะเฮีย
ข้าวผัด
มันไม่ง่ายไปครับ
หมดน่ะ บอกเหรอ
โอ้ยเฮียขายอะไรสัก
พอไหมพอไหมทุกคน
เฮ้ยผมขอไปดูลิ้นอะไรก่อนครับ
จะทำงานแล้วร้านจะเปิดแล้ว
ยังครับยังไม่เปิด
แหมมันน่าจะโยนแบบว่าใบออเดอร์เข้าที่แขวนได้นะเฮีย
เฮ้ยโยนได้
ได้เหรอ
ไอ้จ๋องั้นมึงคอยสั่งขอให้กูแล้วกันนะ
มึงต้องโยนเข้าเชือกเลยเหรอ
แบบว่าอันไหนเหลือ
โยนแบบ
เหลือหนึ่ง
เข้าช่อง
ค่อยสั่ง
เฮีย
ไอ้เหี้ยแต่มันก็มีสิทธิ์ที่จะทะลุไปหลังครัวเลย
ไอ้รอบแรกไอ้เหี้ย
ถ้ามันทะลุหลังครัวแต่กูไอ้นี่เองกูไปขึ้นเชือกให้
ก่อนเลย
อุ้ย9 บาทผมจะไปสุ่มชุดได้5 บาทตอนนี้
เหี้ยมีคนหนึ่งพนักงานดีเด่น2 รอบเลยนะตอนนี้เขาเงินเดือนโบนัสนี่คือเขาเอาไปหมดเลยนะ
รวยแล้วมั้ง
ได้10
กูว่าคนนี้ควรเป็นเจ้าของร้านนะไม่ใช่มึงนะ
ผมเป็นคนจ่ายเงินเดือนเขาผมเห็นเขาทำงานหนักผมก็ต้องให้เงินโบนัสเขาสิ
ยืนเหนื่อยก็เหนื่อยเมื่อยก็เมื่อยเหงื่อออกได้ตังค์น้อย
อยู่ที่ครัวร้อนเลยนะเว้ย
มึงอ่ะ
เราทำงานดีเดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนให้เลย
พูดมากมาแล้วเฮียฮงมา
มาแล้วเฮีย
สวัสดีครับเฮียเป็นไงบ้างฮะโอ้
พี่อยากเห็นมาคุณดูด้วย
เนี่ยเป็นไงมาไงเฮียวันนี้จะกินอะไรดี
โอ้โห เฮียฮง
นี่กินอะไรดี
เลย
เอา
ริมเลยพี่เบิ้ม
เชฟเตรียมตัวเชฟเตรียมตัวนะ
ต่อยกันอยู่ก็นึง
นี่โต๊ะพิเศษสำหรับเฮียเลย
ตัวขยะ
เฮียสั่งแล้ว
เฮียกินอะไรอ่ะ
เฮียกูก็สั่งหลายอันแน่เลย
อุ้ยโยนได้จริงด้วยเฮียเฮียกินไม้ไผ่
ไม้ไผ่สองไม้ไผ่สอง
ไม้ไผ่สองเลยเหรอ
ไม่สองเลยว่ะ อุ้ยได้ยิงด้วยเฮีย
ไม้ไผ่หนึ่งไม้ไผ่หนึ่ง
รวมเป็นไม้ไผ่สามนะ
เฮียเร็ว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 เฮียเฮีย
เฮ้ยเฮียเขาโมโหแล้วเฮ้ย
พึ่งสุกอุ้ย
แล้วเฮียเขาโมโหแล้ว
เฮ้ยเอาไป
ได้แล้วได้แล้วเฮียเฮียเฮียมาแล้วเฮีย
ไอ้เฮียเฮียสั่งเบิ้ล
เฮียมาแล้ว โอเคโอเค
เดี๋ยววันที่3เราต้องสั่งเตาเพิ่มนะ
ต้องมีเตาเพิ่มว่ะ
โอ้ยลูกค้าเข้ามาสองเฮีย
เอ้ยเฮียสั่งแล้วเฮียฮง
เฮ้ยเฮียฮงหิวเฮียฮ หิว
เออเออแก้วมังกรแล้วก็ถั่วสอง
ไอ้ จ๋อไอ้จ๋อมึงเอา จ๋อมึงทำถั่วสองถั่ว
ถั่วสามถั่วสาม
ถั่วเป็นสามเดี๋ยวกูทำ
เออถั่วสองก็ด่วนๆตอนนี้
ไอ้ลูกค้ามารัวๆเลยไอ้เหี้ย
น้ำแก้วมังกร
เฮียเขาชื่ออะไรวะ
แป๊บนึง อย่าโฮงเลย
ไอ้มาน็อตเฮียเฮีย
อ๋อเฮียกินถั่วใช่ไหม
เฮียเฮียเอาน้ำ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 
เฮ้ยไฟ
อ๋อเฮียเอาน้ำเหรอไม่ใช่
กูไปเติมไฟนะ
เอ้ยไม่ใช่ ไอ้ถั่วถั่ว
แก้วมังกรได้แล้ว น้ำแก้วมังกรน้ำแก้วมังกร
ใครเอาน้ำวะไอ้เหี้ยอ๋อไอ้เหี้ยโอ้ย
เออถั่วเสิร์ฟก่อนถั่วเสิร์ฟก่อน
เฮียวถั่วเฮีย
ไอ้สัตว์ตัวสัตว์
ถั่วสอง
วถั่ว เฮียวถั่วอะไรเนี่ย
วาง
นี่ถั่วใคร
เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดหลอดแล้ว
<laughs> วันนี้ถั่วใครเนี่ย
มีกอบบินอีกตัวนึงอ่ะ
เอ้า เฮียทุบโต๊ะ
เฮ้ย
เฮีย
โอ้พังแล้วน่ะ
กลับมาก่อนครับ
ชิบหายละ
อยู่ซ่อมอยู่
เฮ้ยถั่ว
ไอ้น็อตรับคนหน่อยรถ
ไม่เอา
ทำไมคุณไม่มาทำหน้าที่ฮะผมจ้างคุณมา
ไอ้เฮียซ่อมโต๊ะอยู่เฮียทุบโต๊ะเฉยเลย
ขนมขนมขนมเอาขนมไป
ขนมมาขนมมา
แต่
ขนมไปแล้ว
ขนมเลยโอเคได้แล้ว
ไอ้เฮีย
ผมรับใคร
ทำอาหารไม่อร่อยอะ เฮียทุบโต๊ะไอ้สัตว์
เอาออเดอร์มาไอ้ทัวร์วันนี้ยุ่งๆนะ
ไอ้เฮียวุ่นตรงเฮียมาเนี่ยไอ้สัตว์
ยิ่งเฮียสั่งไม่เลิกเลยเว้ยเมื่อกี้
ทุบโต๊ะกูอีกนะไม่ใช่อะไร
แล้วมันกินไม่ทันเหรอ
เออ
ไม่รู้แม่ง
ได้ออเดอร์ช้าเมื่อกี้ อะไรใช่ใครโยนถั่ว
ไอ้เหี้ย
โยนมาทางนี้
เอาถั่วอีกแล้ว
แล้วไปถั่วเต็มมือจอเลยวะ โยนมา
เก็บมาเยอะเกิน เอา เอาเนี่ยเอาใกล้ๆเลยนะ
ไอ้จ๋อเอาเก็บเอาเก็บ
<laughs>
ไอ้เหี้ยถั่วอะไรเยอะแยะเนี่ย
เยอะ
น้ำแก้วมังกรได้ได้ได้
อันนี้กูไม่เอา
ไม่มีคนบอกสั่งผิด
เออไฟตกไฟตก
ไฟตกไฟตก
ไอเนี่ยไปแล้วเนี่ยไปแล้ว
โอเค
น้ำมาอีกอะน้ำสองแก้วนะ
โอเค
โยนไปแล้ว
ไอจ๋อเอาไปเอาแก้วมารอใส่
ได้ เดี๋ยวมา โอ้ยโยน
กูได้ achievement มาแบบโอ้ไอ้สัตว์
โอ้ยโยน
<laughs>
เอาไปเสิร์ฟ
ไอ้มึงมันจานเลย เฮ้ยกดผิดไอ้เหี้ย เฮ้ยกดผิด โอ้
เอาเสีย ออเดอร์สุดท้ายข่วย
เลยร้านปิด
ไอ้เหี้ย
โยนเลยโยนเลย
โอ้ยพนักงานดีเด่นก็ยังเป็นคนเดิมนะแม่งกูไปกดคลิกซ้ายสัตว์เอ้ย
เป็นกูเว้ยสัตว์ชิน
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยเหียได้แม่งทุบโต๊ะกูไอ้สัตว์
อืม
อ๋อเราต้องซ่อมเองใช่ไหม
แล้ววันนี้คนกับกอบบิน
เออ
ไอบีที่หนึ่ง
พอๆกันเลย
อ๋อโหเหี้ย
กอบบินชอบแดกถั่วกับไม้ไผ่ใช่ปะ
แม่งฝั่ง
เออต้องดูลูกค้าด้วยเฮีย
เรียกว่าเอาเตาเพิ่มไหม
เออกริวมอไอเดียบอกกริวมอเตาเพิ่ม
เฮียกูได้ achievement พนักงานเสิร์ฟเลยอะ
เหี้ยไหนวะ
เตาเป็นสามเตาเป็นสามเตาแล้ว
โอ้สูงสุด4 สินะ
ต้อง วันนี้ต้องมีแก้วมังกรปะ
วันนี้ของ
วันนี้ขายหาง
เออหากันเนื้อเฮียเนื้อซื้อมาขายไม่ออกเลยไม้ไผ่กับถั่วเอาไว้งั้นแหละไม้ไผ่เก็บไว้เลยเลย ยาวๆออกไปขอโทษลูกค้าด้วยตัวเอง มาแล้วครับ
<laughs>
มึงไม่ออกมาขอโทษเฮียแว่นเฮียเมื่อกี้ เฮียทุบโต๊ะเลย
คุณนะคุณทำเมนูช้าเฮียเขาโกรธมากเขา complain ร้านนะต้องระวังนะหลังจากนี้
โอ้เฮียถั่วเลย
กดที
เนื้อครับ
เฮ้ยเนื้อลูฟี่ป่ะ
เฮ้ยเรื่องลูฟี่มาแล้วจ่อไปย่างจ่อไปย่างจ่อย่าง
เนื้อลูฟี่ ลูกค้าจะมาเพิ่มอีกหนึ่งนะ
ไปประเด็นกูขอไป entertain ลูกค้า
<laughs> ฮึบ คุณบิ๊ก
อันนู้นนี่นี่โต๊ะนี้โต๊ะนี้
อ๋อเหี้ย
เหี้ยเนี่ย
แม่งบิ๊กเหมือนกันเลยดีกว่า
วิ คริสตัลเหรอน้ำคริสตัลเหรอไอ้เหี้ยบีท backpack ไอ้สัสไอ้เหี้ยเนี่ยเอาถั่วแขวนหลังเคว
<chuckles>
เฮ้ยเอาน้ำคริสตัลไปน้ำคริสตัลน้ำคริสตัล
แล้วมึงเดินสักไกลเลยวะ
อ้อมโลกเอ้าไอสัตว์
แล้วมึงจะโยนทำไม
เฮียพี่บิ๊กมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮียมาอีกแล้วเฮียฮงมาอีกแล้ว
เฮีย เฮียเฮียมึงไปหลังร้านเลยเฮีย
เป็น มันเป็นไอ้นี่เป็นอะไรวะเป็นมันขึ้นว่าเป็นลูกค้าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่รู้จัก
อ๋อ
โอ้
เฮียหง
ไฟเนี่ยไฟดับเนี่ยไฟ
เฮียเชิญหลังร้านเลย
ตาล
เดี๋ยวรอออเดอร์
ตาลดูแลเฮียฮงไปนะเดี๋ยวกูดูแลลูกค้าเล็กให้
<chuckles> เฮีย เฮียหง
ไปรับเฮีย
สวัสดีสิเฮีย
อ๋อไม้ไผ่สองจ่อไม้ไผ่สอง
ไม้ไผ่สองเดี๋ยวรับลูกค้าให้ตาลนะดูแลเฮียฮงไปนะเดี๋ยวดูแลตรงนี้ให้ โอ้ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยนั่งนี้เลยฮะ
เฮ้ยเฮียครึ่งหลอดแล้วเฮียครึ่งหลอดแล้วเฮ้ย
ไอ้เฮียมึงจะสั่งทีวะ
ขอเนื้อลูฟี่หนึ่งครับ
เดี๋ยวลูฟี่หนึ่งมาแล้ว
เร็วเร็วเร็วเฮีย ไอ้เฮียเฮียไม่ไหวแล้ว
ทางนี้เลยครับลูกค้านั่งนี้เลยฮะ
ไอ้จ๋อ
ไอ้สัตว์กลัวเบ้งกลัวเบ้งไอ้เฮียไอ้โยนออกมาแล้ว
ไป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 
เฮีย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 มาแล้วเฮีย
ขอถั่วครับขอถั่วหนึ่ง
เอาเนื้อไปก่อนเนื้อไปก่อนเอาเนื้อไปก่อน
เนื้ออ๋อตรงนี้
ไม่เฮียแม่งโมโหง่ายจังวะ
ไอ้เฮียมึงไม่สั่งน้ำกินหน่อยเหรอ
ใครไปต่อยลูกค้าวะ
ฮะ
มีคนไปกดต่อยลูกค้าเมื่อกี้
What อันนี้แหละครับ
นี่ออเดอร์เฮียไม้ไผ่สองไม้ไผ่สอง ด่วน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 
เดี๋ยวดูลูกค้าเล็กให้ ถั่วนี่ของใครอะ
เออเราไม่มี
ถั่วนี้ของเฮียเหรอ
แก้วมังกรอะ
ไม่ใช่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 
สั่ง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 แล้วสั่งแล้วสั่งแล้ว
ถั่วนี้
นู่นนู่นนู่นที่โต๊ะที่บาร์ที่บาร์
โอเค สั่งแล้วรีบทำ
โอเค
อืม
อุ้ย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 เฮียพอใจเฮียพอใจ
โอ้
เฮียเต้นหน่อยเฮียเต้น
<chuckles> เฮียอารมณ์ดีเหรอตันแล้วลูกค้า
กูไม่เป็นไร
โอ้เฮียไม้ไผ่
เอาเหล้า
ไม้ไผ่
น้ำมาน้ำ
เหล้าเหล้า
refill
มาน้ำมา
เหล้าเหล้า
ไม้ไผ่รีเลย
น้ำโยนไปแล้วน้ำโยนไปแล้ว
โอ้ยลูกค้ามาเรื่อยๆเลยเว้ย
ไม้ไผ่ขอไม้ไผ่อันนึง
กำลังทำกำลังทำ
น้ำปั่นน้ำปั่นน้อยน้ำปั่นน้อย
ต้นน้ำ
น้ำปั่นน้อยน้ำปั่นน้อย
ไม้ไผ่ไม้ไผ่โยนมา
ไม่น่าทัน
น้ำปั่นเหลือน้อยเออไม่ทันแล้วไม่เป็นไร
เฮีย
ถ้าถั่วไข่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียไม่ทำไอ้เฮียเฮียไม่ทุบโต๊ะว่ะรอบเนี้ย
ดีเนี่ยทำได้ดีมากทุกคนนะ อ้าวโห ฮะ มันต้องเป็นผมด้วยไม่ใช่เหรอ มันเท่ากันน่ะ
เท่ากัน <laughs>
โอ้โหอะไรกันเนี่ย
กูไปสุ่มชุดก่อน
เทียบเผ่าพันธุ์อะไรเผ่าพันธุ์ซาลาแมนเดอร์เหรอ
ตัวเหี้ยงั้นนะซาลาแมนเดอร์
ได้อะไร
ต้องไอ้นี่แล้วอ่ะต้องมีเครื่องปิ้งขนมปังแล้วก็กับปิ้ง
เฮ้ย กูได้ผีระดับ mythic
เหี้ยดวงดีเวลา
อะไรวะ
เป็นไงอ่ะนั่นไงไอ้วงอ่ะ
อ๋อนี่เหรอ
ไอ้ยี่เนี่ยเรียกหมวกเชฟเฮ้ย
นี่กูได้ผีเกาะหัว
เฮ้ยผีเกาะหัว
หัวเกาะเฮ้ยกูได้ระดับ mythic ระดับ rare
มากูได้แค่ชุดสีเขียว
อะไรอ่ะกูได้อะไรอ่ะได้ระดับแร
อ๋อ rare สุดคือ exclusive
ไอ้เหี้ยหมวกใบเล่วะ เฮ้ยหอยตาลก็เท่อะไอ้เหี้ยทำไมกูเหี้ยใบเล่วะ
ไอ้เหี้ยบี้เซนชิไอ้สัตว์
เออไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเฮียมาแล้วแม่งวุ่นวายใช่ไหมเลย
เนี่ยให้มึงดูแลเฮียเลยนะเขาบอกว่าเป็นพนักงานคนโปรด